สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับครูพัฒน์จาก Aroma Coffee Academy ซึ่งวันนี้ครูพัฒน์มีเมนูแนะนำที่มีชื่อว่า Hot White Chocolate ค่ะ ซึ่งมีส่วนผสมของผง whitechocolate ที่จะเพิ่มความหอมสำหรับเมนูนี้ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ไปติดตามชมวิธีการทำกันได้เลยนะคะ steam โฟมนมไว้ก่อนเป็นลำดับแรก หลังจากนั้นเราจะตวงปริมาตรน้ำร้อนที่ 2 ออนซ์ หลังจากตวงน้ำร้อนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะตักผง whitechocolate ลงไปที่ปริมาตรที่ 4 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็จะคนให้ละลายเข้ากันดีนะคะ หลังจากที่คนส่วนผสมผง whitechocolate ละลายเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะเทลงไปในแก้วจัดเสิร์ฟ แล้วก็ตามด้วยนมร้อนค่ะ หลังจากนั้นเราจะ top on ด้วยวิปปิ้งครีมนะคะ ตกแต่งด้วย sugar candy ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับเมนูนี้ เพียงคุณแค่มีผง white chocolate ก็สามารถทำเมนูง่ายๆ ได้ที่บ้านกันด้วยนะคะ ติดตามพวกเราได้ที่ Aroma Studio แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ